สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกำลังอยู่ในช่องของ addtoyou นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา อธิบายนะครับเกี่ยวกับการใช้นี่นะครับ เป็น QR code อย่างนี้ที่ผมได้เตรียมมานะครับ จะมาอธิบายว่าการใช้ QR code เนี่ยเขาใช้ยังไงนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่อยากจะสร้างเป็น QR code เอาไว้รับเงินเนี่ยก็ดูคลิปของผมแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับวันนี้ผมจะมาสร้างเป็น QR code หลาย QR code มากเลย หรือถ้าใครไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าอยากจะรู้กระบวนการทำงานของ QR code ที่เห็นตามตลาดนัดตลาดอะไรทั่วไปเนี่ยว่ามันทำงานยังไงนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนQR code ตัวนี้นะครับเป็น QR code พร้อมเพย์นะครับซึ่งเมื่อเราสแกนปุ๊บจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเงินก็จะเข้าบัญชีปลายทางทันทีนะครับถ้าขึ้นเป็น QR code พร้อมเพย์อย่างนี้ซึ่งวันนี้เตรียมมา3ธนาคาร โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันเลยนะครับสร้าง QR code QR code พร้อมเพย์นี่จะมีได้ คนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเป็น QR code พร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ก็1บัญชี QR code พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนก็มีอีก1บัญชีนะครับอันนี้จะเป็นบัญชีธนาคาร ส่วนอีก QR code พร้อมเพย์ ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็คือ QR code ที่ อยู่ในกระเป๋าเงิน g-wallet นะครับ g-wallet ที่ใช้ในโครงการคนละครึ่งอันนั้นเขาก็เรียกว่า QR code พร้อมเพย์เหมือนกันก็สามารถรับเงินตัวนี้ได้เหมือนกันแล้วก็ QR code พร้อมเพย์ที่เป็น True Money Wallet อันนั้นก็เรียกว่า QR code เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว สูงสุดตอนนี้ก็มีอยู่4 QR code พร้อมเพย์นะครับที่พร้อมที่จะรับเงินเมื่อเราสแกนปุ๊บเงินก็จะเข้าปั๊บนะครับมี4แต่วันนี้เตรียมมา3แต่ผมจะอธิบายทั้ง4หัวข้อแหละ โอเคไปดูการสร้างกันเลยนะครับการสร้าง QR code ร้านค้าสามารถ ก๊อปอย่างนี้แล้วก็ไปสร้างใส่ กรอบอะไรสวยๆแล้วก็เอาไปวางหน้าร้านแล้วก็ให้ลูกค้าสแกนได้เลยนะครับเงินก็จะเข้าทันที โอเคเดี๋ยวเราไปดูการสร้าง QR code นะครับ การสร้าง QR code อย่างที่ผมบอกครับบัญชีธนาคารเราต้องผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับ ตัวอย่างแรกที่ผมจะมาทำวันนี้ก็คือบัญชีธนาคารกรุงไทยซึ่งผมได้ผูกบัญชี พร้อมเพย์ไว้กับ บัตรประจำตัวประชาชนของผมนะครับจะสามารถสร้างได้ถ้าใครไม่ได้ผูกสร้างไม่ได้นะครับ ก็แค่กดเข้ามาที่แอปธนาคารของกรุงไทยนะครับ แล้วก็กดไปที่สแกนเลยครับท่านผู้ชม จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับกด ตรงตามลูกศรผมนะที่เขียนว่า QR รับเงินนะครับท่านผู้ชม กดคำว่า QR รับเงินนี่นะครับก็จะได้หน้าตา QR code อย่างนี้นะครับอย่าลืมดูด้านบนนะครับเขียนว่าพร้อมเพย์นะครับเป็น QR code พร้อมเพย์ นะครับจากนั้นก็กดแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการโอนเงินให้ดูเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อว่าสามารถโอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับเพื่อเป็นการ แสดงตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูตอนนี้เราได้ QR code ของธนาคาร กรุงไทยมาแล้วนะครับเมื่อลูกค้าซื้อของแล้วก็สแกนตัวนี้ปุ๊บเงินก็จะวิ่งเข้าไปที่ธนาคารกรุงไทยแล้ว ต่อไปผมจะแสดงเป็นตัวอย่าง QR code พร้อมเพย์ของเป๋าตังนะครับ อันนี้ใช้ในโครงการคนละครึ่ง เดี๋ยวรอล็อกอินแป๊บหนึ่ง เมื่อมีการสแกน QR code ตัวนี้เงินก็จะวิ่งมาที่บัญชี G-Wallet นะครับเงินก็จะเข้ามานี้ทันทีเลย อย่างนี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาที่ G-Wallet นะครับ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งระบบยังไม่มา ทำตามก็ได้นะครับหรือว่าดูไปก่อนแล้วก็ค่อยทำก็ได้ให้มันเข้าใจก่อนอย่างนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับการสร้าง QR code ใน G-Wallet ก็กดเข้าไปที่เติมเงินครับ แล้วก็เลือกไปธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องฟิกธนาคาร ผมจะเลือกเป็นธนชาติก็ได้นะครับธนชาติก็ได้ จากนั้นก็กดมาตรงกลางนะครับเขียนว่า QR พร้อมเพย์นี่นะครับ นี่ระบบกำลังสร้างอยู่ ใช้ได้ตลอดเลยนะครับแล้วอีกอย่างธนาคารไหนมาสแกนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารคือท่านผู้ชมมีแอปธนาคารไหนอยู่ใน โทรศัพท์ของท่านผู้ชมก็ใช้แอปธนาคารนั้นสแกนจ่ายได้เลยสำหรับคนที่จ่ายนะ สำหรับคนที่รับก็จะวิ่งเข้าตามบัญชีที่ผมพูดมาเมื่อกี้ อันนี้เป็นของ G-Wallet นะอย่างนี้แล้วก็กดบันทึกเข้าไปครับ สังเกตดูนะครับด้านบนจะมีเขียนว่าพร้อมเพย์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เรียบร้อยแล้วก็กดเข้าไปครับปึ้งอย่างนี้เก็บไว้แล้ว ต่อไปสร้างเป็น QR code ของ True Money อ่ะ True Money ด้วย True Money ก็รับนะครับแต่ True Money นี่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมี QR code นะครับถ้าใครไม่ไปยืนยันตัวที่ตู้ที่เอาไว้ยืนยันตัวอยู่ตามช็อปเนี่ยก็จะไม่สามารถสร้างได้แต่ผมไปยืนยันตัวมาแล้วซึ่งถ้าใครอยากยืนยันตัวก็ ไปยืนยันตัวได้ผมมีลิงก์อยู่ด้านล่างให้ แล้วก็กดมาที่ฉันนะครับฉัน จะเจอนี่นะครับ พอเราไปยืนยันตัวมันก็จะมีเลขบัญชี15หลักเหมือนกันนะครับอยู่เนี่ยข้อมูลของผม เรามาแตะที่รับเงินของฉันนะครับ พอกดตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น QR code ของ True Money Wallet เราไม่ใช้อันนี้นะครับเราจะใช้เป็น QR code ของพร้อมเพย์เลื่อนมากดตรงพร้อมเพย์ครับ นี่จะเป็น QR code พร้อมเพย์ของเราจากนั้นก็บันทึก กึ้ง เรียบร้อย แล้วก็อีกหนึ่งบัญชีของผมก็เป็นธนาคาร กสิกรนะครับซึ่งอันนี้ ยังไม่ได้เตรียมไว้เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน กสิกรนี้ผมใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ผูกไว้นะครับท่านผู้ชม เบอร์โทรศัพท์ผูกพร้อมเพย์ไว้กับกสิกร จากนั้นกดไปที่สแกนครับ จากนั้นมากดเลือกหัวข้อด้านบนนะครับกดไปที่รับเงิน QR code ก็มาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับมีชื่อของผมเรียบร้อยจากนั้นก็กดบันทึกครับ ผมบันทึกก็ได้แล้วก็แคปหน้าจอก็ได้แต่ผมเลือกเป็นแคปหน้าจอนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ พอเราจะเอาไปใช้งานนะครับสำหรับร้านค้าเราก็ไปเอาไฟล์เมื่อกี้มานะครับที่เราบันทึกไว้เนี่ยไปแต่งให้มันสวยๆใส่สีใส่อะไรใส่กรอบให้มันเรียบร้อยแล้วก็ไปแปะหน้าร้านได้เลยนะครับ แปะหน้าร้านได้เลยและทีนี้เวลาใช้งานนะครับพอเวลาใช้งานลูกค้าก็จะเปิดแอปพลิเคชันมา เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลย เปิดแอปพลิเคชันมาอย่างนี้นะครับ สมมุติผมเป็นลูกค้านะครับท่านผู้ชม ผมก็กดเข้าไปที่ผมจะจ่ายเงินให้กับร้านค้าผมก็กดเข้าไปที่ สมมติผมจะจ่ายเป็น ธนาคารกรุงไทยนะครับอันนี้ธนาคารกรุงไทย ที่เราได้สร้าง QR code ที่อยู่ตามร้านค้าแล้วนะ ผมก็แค่แตะไปที่สแกนครับ ถ้าผมจะจ่ายเงินตัวนี้ สแกนจากนั้นผมก็เอามายิงตรงนี้เลยยิงตรงบาร์โค้ดนี้เลย นี่นะครับเงิน หมายเลขบัญชีหมายเลขพร้อมเพย์ของเราก็จะปรากฏขึ้นนะครับเป็นหมายเลขเบอร์ อันนี้เป็นกรุงไทยกรุงไทยผมจะผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผมก็จะขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็มีหน้าที่ใส่เงินไปครับ ใส่เงินไปวันนี้จะเอาไปให้สัก100 บาทเนาะสมมุติเราจะจ่าย100นะ จะจ่าย100เราก็กดตกลงจากนั้นก็กดต่อไป อ๋อบัญชีกสิกรของผมไม่มีเงินนะครับมีเงินอยู่8 บาทมั้งเดี๋ยวเราจะใส่สัก5 บาทแล้วกัน นะ5 บาทเราก็กดต่อไปนะครับมันฟรีค่าธรรมเนียมนะครับท่านผู้ชม ธุรกรรมนี้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมเห็นปะ จากนั้นกดยืนยันครับ เรียบร้อย นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว ต้นทางก็จะแจ้งว่ามีเงินออกนะ เราก็ไปดูที่ปลายทางนะครับทีนี้ร้านค้าก็มาเปิดที่ ธนาคารกรุงไทยดูนะครับว่ามียอดเงินเพิ่มหรือเปล่า นี่นะครับตอนนี้มี6 บาทนะครับเดี๋ยวจะมีวิ่งมาอีก5 บาท ไม่ใช่ครับกรุงไทยของผมมีอยู่1 บาทนะครับเมื่อกี้มันวิ่งมาแล้วครับมันเข้าไปแล้วครับ5 บาทก็จะเป็น6 บาทโอเคนี่ก็เป็น จบกระบวนการซื้อ ขายแบบออนไลน์แล้วนะครับ ไม่ใช่ออนไลน์เดี๋ยวแบบดิจิตอลนะ ร้านค้าก็ ไม่ต้องทอนเงินแล้วทีนี้นะครับสำหรับลูกค้าก็สะดวกแล้วไม่ต้องพกเงินสดไปแล้วนะครับพกแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวที่มีเงิน <laughs> ต้องมีเงินอยู่ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็โอ้9 นาทีแล้วผมก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอสาระประโยชน์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกเรื่อยๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ